ตรงจุดนี้เยี่ยมมากเลย a กำลัง x เท่ากับ a กำลัง y ฐานเดียวกันเลขชี้กำลังย่อมเท่ากันได้ แต่มันมีเลขตัวหนึ่งใช่ไหม1กับอีกตัวหนึ่งก็อาจจะเป็น ลองดู1ลบ1หรือ0ใช่ไหมก็จะไม่เข้าประเด็นนี้ต้องเข้าใจขึ้น เช่น1กำลัง7เท่ากับ1กำลัง9ใช่ไหม เท่าไหมเอาฐานเดียวกันเพราะเลขชี้กำลังสรุปเท่ากันก็ไม่ได้ ต้องมีข้อเขาเรียกว่า exception เข้าใจภาพใช่ไหม นะครับตบมือให้เพื่อนด้วยครับโอเคครับเก่งมากเลย นะครับนี่คือตัวที่สอดเข้ามาในประเด็นเหล่านี้นะแต่โดยทั่วไปแล้วเขาก็จะเลี่ยงไม่เอา1เพราะมันสรุปไม่ได้ถูกไหมก็จะเอาอื่นที่เคลียร์เช่นชัดเจนคือตัวนี้ ไหนถามดูซิ ซ้ายมือเนี่ยเลขยกกำลังกี่ตัวอย่างเงี้ยเขาเรียกเลขยกกำลังกี่ตัว1ตัวนี่คือฐานนี่คืออะไร เลขชี้กำลังนี่กี่ตัว1นี่คือฐานใช่ไหม4แล้วตรงนี้คืออะไรเลขชี้กำลังเอาฐาน2ตัวเท่ากันไหม ไม่แต่เป็นตระกูลเดียวกันไหมตระกูลเดียวกันคือเลขฐานอะไร ฐาน2โอเคนะฮะตะกี้เอาตำแหน่งแสดงว่าครูชอบใจมากได้เรียนรู้ตำแหน่งของตัวเองไม่ได้ตั้งซีซัวเนาะก็รู้ว่าใครเป็นใครตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยเอาผู้ประสานงานกลุ่มสุดท้ายซิกลุ่มอะไรกลุ่มสุดท้ายอ่ะ ชื่ออะไรคนสวย กลุ่มสุดท้ายชื่อกลุ่มอะไรจ๊ะ ผัดไทยตำแหน่งสุดท้ายของหนูเนี่ยผู้ประสานงานหรือกรรมการจ๊ะ yes ผู้ประสานงานหนูมีหน้าที่ตั้งไปทำไมอ่ะหนูมีหน้าที่ทำอะไรลูกผู้ประสานงานอ่ะ
ประสานงานรวมกลุ่ม รวมงานกลุ่ม
ก็คือรวมงานกลุ่มแล้วเอามาส่งครูก็แสดงว่าไม่ให้มันมั่วเวลานั่งกลุ่มอ่ะ เราเป็นคนมาเอาชีตส่งงานใช่ไหมเป็นคนรวบรวมแบ่งหน้าที่ให้ชัดเจนใช่ไหมโอเครวบรวมงานกลุ่มได้ ไหนตอบครูซิตรงเนี้ย2กับ4ทำอะไรเป็นฐานอะไร
ทำให้เป็นฐานสอง
ตรงไหน4ทำเป็นฐาน2ทำไง
แยก
ไม่4ทำเป็นฐาน2เขียนยังไงล่ะ
สองกำลัง
ต่อกำลัง2แต่4นี้ยกกำลังชิ้นนี้อยู่เพราะตรงนี้วงเล็บต้องเกิดอัตโนมัติอัตโนมัติใช่ไหมเป็นยกกำลังซ้อนแต่ที่เราเรียนมาหยกๆสมบัติของเลขยกกำลังกำลังซ้อนเอากำลังข้างนอกทำอะไรกำลังข้างในเยี่ยมครับเอา2คูณเข้าไปเป็น
สองกำลังสองเอ็ก
2x ลบ2ตัด2ได้ไหม ได้เหลืออะไร เรามองไม่เห็น เห็นไหมลูกเหลืออะไร17มัน17ส่วน2ใช่ไหมโอเคไหนสรุปครูซิเลขยกกำลัง2ตัวฐานเป็นไงกันแล้ว
ฐานเท่ากัน
ฐานเท่ากันเพราะเลขชี้กำลัง เฮ้ยเลขชี้กำลัง เลขชี้กำลังเท่ากันด้วย เธอสงสัยเธอจะต้องได้จิตวิสัยครูเต็มนะเนี่ย โอเคนี่เลขชี้กำลังเท่ากันด้วยใช่ไหมลูกโอเคครับแล้วครูชี้แล้วกันเธอชอบพูดอะไรตอบครูเล่นๆหัวๆนะลูก <laughs> เอาหนูแว่นน้อยแว่นน้อยคอยรักมา คอยรักเนี่ยคอยรักจากครูนะถ้าเกิดตอบถูกเนี่ยก็รักนะแต่ตอบไม่ผิดนี่เธอติด-0นะ โดย-0ก็คือไม่ติดเนาะอ้าวของ 3x บวกย้ายข้างจริงพูดย้ายข้างไม่ถูกหรอก 3x 2x เอาอะไรลบทั้งสองข้างบวกด้วยอะไรทั้งสองข้างรู้ไหม
บวกด้วย เอา
ครูจะเอา 2x ย้ายมานี้เป็นลบใช่ไหม
ค่ะ
แสดงว่าครูต้องบวกด้วยอะไรทั้งสองข้าง
บวกด้วยลบ
ลบอะไร ลบ 2x ทั้งสองข้างใช่ไหมภาษาคณิตศาสตร์จะพูดอย่างนั้นถูกไหม ภาษาธรรมดาก็บอกว่าย้าย 2x ไปลบแต่ที่มาแล้วมันมาจากบวกทั้งสองข้างตลอดกับลบทั้งสองข้างเอ้ยไม่ใช่หรือคูณเพราะหารก็คือคูณเหมือนกันเช่นหาร5คือคูณด้วย1ส่วน5ถูกไหมลูกเพราะเธอก็บอกว่าตัวนี้บวกด้วยลบ 2x ทั้งสองข้างถูกไหมครับเพราะตรงนี้มาก็จะเหลือ x เดียวตรงนี้ล่ะบวก5นี่ลบ17ย้ายจากบวก5เป็นลบ5ก็คือเอา5ทำไมทั้งสองข้าง
ห้าไป
ไปทำไมทั้งสองข้าง แล้วจาก5มันก็จะเป็น0อ่ะ
ลบค่ะ
ลบทั้งสองข้างหรือบวกด้วยลบ5ทั้งสองข้างอันเดียวกันถูกไหมโอเคเพราะตรงนี้นักเรียนต้อง concentrate ตรงนี้ดีๆนะส่วนมากแล้วภาษาคณิตศาสตร์ที่พูดให้ถูก step มันจะไม่พูดว่า ย้ายข้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะการย้ายข้างมาจากสมบัติการเท่ากันโอเคไหมเอาตัว constant หรือเอาตัวอะไรบวกทั้งสองข้างลบทั้งสองข้างนั่งลงครับ ต่อไปสูตรที่เกี่ยวข้องก็ เนาะก็ไล่เนี่ยก็ไล่มาหมดแล้วยกกำลังโอเค ครูคิดว่าหนูน่าจะพอทำ เกมได้แล้วล่ะ ไหนอันแรกเลยโอเคประสานงานมารับสิมารับแผ่นไปให้เพื่อนสิลูก นะไปกิจกรรมที่8ประสานงานมารับ แล้วทำในนั้นเขาเขียนชัดแล้วนะเป็นตารางให้หนูเรียบร้อยแล้ว แหมเธอกดดันมากขอเข้าห้องน้ำ ไปโลกไปเร็วๆคุณทวีคนสวย นับไปเพื่อนลูก โอเคสังเกตดูว่าเวลาที่จะมารับของส่งของเนี่ยเป็นผู้ประสานงานถามครูถามต่อลองเดาสิจริงๆแล้วครูมอบหมายงานไปแล้วล่ะเรื่องต่อไปคือเรื่องพหุนามและอะไร
ครับ
พหุนามและเศษส่วนพหุนามใช่ไหม เอ๊ะครูจะเปลี่ยนบทบาทหน้าที่ในกลุ่มไหมใครตอบครูได้
อ๋อพอดี พี่ถ่ายวิดีโออยู่นะ
เปลี่ยนไหมเรื่องต่อไปเปลี่ยนไหมหรือเป็นอย่างนี้ตลอดเทอมเลย
อยู่ห้องนาฏศิลป์
เปลี่ยนก็เวียนขึ้นเวียนขึ้นยังไงผู้ประสานงานต้องสลับมาเป็นประธานด้วยประธานไปเป็นรองประธานใช่ไหมเธอต้องผลัดเป็นผู้นำผู้ตามนะตอนนี้เนี่ยนี่คุณหนูน้อยทั้งหลายมาเก็บของส่งเพื่อนต่อไปผู้ประสานงานขึ้นเป็นประธานเลย นี่เป็นคำสั่งคสช.โอเคมาต่อถึงไหนแล้วลูกโอเคได้แล้วนะเพราะฉะนั้นนักเรียนดูนักเรียนเขียนไปให้หมดเพราะเวลาการทำงานเนี่ยใบกิจกรรมนี้ชื่อว่าใบกิจกรรมที่8ใบกิจกรรมการเล่นเกมบิงโกคณิตศาสตร์เป็นการที่ assessment นักเรียนว่าเฮ้ยนักเรียนมันรู้จริงไหมรู้จริงมีวิธีคิดได้ไหมแล้วโจทย์แต่ละข้อครูคิดได้หลายแบบนะชื่อเลขที่กลุ่มที่ชื่อกลุ่มหน้าที่ในกลุ่มหนูต้องระบุนะลูกโรงเรียนตารางเป็นตาราง3 คูณ 3ถูกไหมลูก3 คูณ 3ใส่เอาหนูแรนดอมลงลูกเลข9เลขเร็ว ใส่เลข9เลขลงเลย สุ่มลงเลย นะครูต้องตรวจความเรียบร้อยว่าเธอลงจริงหรือเปล่า อ่ะใครได้ชนะเลิศครูมีรางวัลให้เดี๋ยวครูไปหาก่อน ตอนแรกครูว่าจะเอาขนมครูหยิบผิดนะเป็นของท่านผู้เชี่ยวชาญนะฮะ <laughs> โอเคพวกเธอแขกน้อยคอยรัก อันหนึ่ง หลายร้อยนะ อู้20 บาทที่ตีเธอตาย จะ20 บาทยังไงเนี่ย ครูไปไบเทคมาแล้วเพื่อนครูอยู่ขอนแก่น ขอให้สุรนารีบ้างเอาไปทำไมเดี๋ยวจะเอาไปเป็นที่ระลึก ครูก็ไม่ค่อยลงทุนอย่างนี้แหละนักเรียน ครูก็ซื้อของขวัญครูฝากเขาอยู่เราต้องเอื้ออาทรกันครับผมข้อแรกครับของเซนเตคครับปี๊ด หนูเอากระดาษมาทดครูอยากดูการเขียนนักเรียนอ่ะการทดลูกหนูต้องใช้ความรู้เยอะนะ อ่านออกไหม <coughs> ดูนะ2กำลัง10ลบ2กำลัง9ทดลูกเอากระดาษขึ้นมาทดหนูได้กระดาษทดหรือยังเอาใหม่ไหมลูกอ้าวตะกี้แหมเดี๋ยวเขาจะเหนื่อยนะเปลี่ยนใหม่เบิ้งเอารองประธานมาเอาเบิ้งมานู่นไปเอาข้างหลังไปลูกกระดาษรองประธานช่วยหน่อยผู้ประสานงานเขาเอาจนล้านแล้ว นะเขาเก็บจนล้านแล้วลูกโอเคหนูเขียนชัดๆนะคะการทดเนี่ยครูอยากดูการคิดของนักเรียนลูกเขียนเป็นข้อหนึ่งไปเลยคิดอย่างนี้นะ โอเค แต่ครูชื่นชมนะว่าพวกเธอเนี่ยไม่ลอกกัน เพราะครูไปตรวจงานอะไรนี้ดูแล้วโอ้ไม่มีความคล้ายคลึงเลยโอเค โอเคครับ เชิญครับ เพื่อความถูกต้องครูกลัวนักเรียนจะอ่านโจทย์ผิดนะลูก ตัวนี้สื่อครูนี้ชื่อว่า Math Innovation ตัวนี้ชื่อว่าตู้อเนกประสงค์ ตัวนี้ชื่อว่าบานพับสีหน้าเสริมความรู้มันมีชื่ออยู่ จากตู้ Math Innovation อันนี้ครูประกวดสื่อการสอนนี้ได้ชนะเลิศภาคอีสานนะของมหาลัยขอนแก่นคณะวิทยาศาสตร์นะเนี่ยตัวเนี้ย กรรมการเขาก็เนี่ยครูก็เอาตัวนี้ไปส่ง ครูอ่านโจทย์2กำลัง10ลบ2กำลัง9คูณ3กำลัง12ลบ3กำลัง11ส่วน2กำลังลบ1คูณ6กำลัง11เท่ากับมันเขียนไม่ได้ครูขอโทษทีมันเท่ากับนะทั้งหมดนะ6กำลัง x บวก2นะ บอกว่า x เท่ากับเท่าไหร่โอเคใครเสร็จแล้วยกมือดูสิ หนูแสดงการคิดก่อนลูกข้อ1ครูไม่เร่งร้อนนะครับครูไม่อันนี้ไม่ใช่ speed test ไม่จำเป็นต้องทำเร็วแต่ต้องการทดสอบความรู้หนูลูกนะลองดูสิลูก x เท่ากับเท่าไหร่ หนูต้องทำซ้ายมือมาก่อนให้เป็นเลขยกกำลังตัวเดียว ไม่ไกลต่อเดี๋ยวจะแนะนำมากเกินไป ครูก็สรุปให้หนูดูแล้วนะเพราะนั้นหนูต้องเชื่อมั่นในตนเองถูกผิดครูไม่ได้สนใจนะลูกแต่ครูสนใจว่าหนูคิดยังไงครับผม ถ้าหนูได้คำตอบแล้วกรุณากาทับนะลูกเช่นถือว่าหนูได้ข้อนี้ตอบ 3.45 ก็ไปกาทับเบอร์ 2 ที่ในกระดาน9ห้องของหนูอะ แต่คนที่ถูกคือครูต้องตรวจ ว่าเธอคิดไงแสดงการคิดมา
x บวก2ข้างล่างอ่ะ
มีคนนี้เสร็จแล้วนะมีข้างหลังเสร็จไหนใครเสร็จอีกโอ้แหมเร็วตายแล้วเก่งจังเลยเดี๋ยวก่อนตรวจไม่ทัน สุ่มทำดีกว่าไหนใครอาสา มาทำมาทำให้ครูดูหน่อยลงไปมา ลบกระดานอันนี้นักเรียนหาไหมครูนะเยี่ยนมาก ครูบอกให้ลงทุนซื้อให้ครูหน่อยก็ไม่ได้เลยอันละ3 บาทนี่เหรอ ไม่ได้เอามาเหรอซื้อแล้วเหรอ ผ้าที่หนูหาครูแล้ว ผ้าเช็ดอะลูกเนี่ยนี่ก็ได้ ดูแนวความคิดเพื่อนนะ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง พวกนี้ได้คำตอบหมดหรือยัง ได้นี่ได้ยังได้นี่ได้ยังเฮ้ยเธอตอบอะไรอ่ะ เท่าไหร่นะ ตอบลบ2มาดูที่ว่าจะตอบลบ2ไหมลบ2เธอต้องไปกาข้อไหน ข้อ8เอาครูดูนะเยี่ยมครับ โอ้นี่จะบอกให้ม.ปลายบางคนคิดยังไม่ออกเลยนะม.ปลายบางคนคิดยังไงรู้ไหม ชีก็เอา2กำลัง10คูณกัน10ตัว2กำลัง9คูณกัน9ตัวแล้วก็มาลบกัน ได้เหมือนกันอ่ะแต่มันช้าใช่ไหมลูกเพราะปกติครูสอนไปแล้วดึงตัวประกอบร่วมออก
กำลังตัวเล็กเกินไป ตัวฐานมันใหญ่
เนาะยังไม่เสร็จได้จ้ะ อืม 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 ได้ข้างใช่ไหม
รู้ว่าเขาโอหลอดไว้ตรงกลาง ถอดไว้ด้านข้างตรงกลาง มันหลอด ได้ตรง แสงออก
อ๋อตบมือให้เพื่อนด้วยลูกโอเคเดี๋ยวครู ไม่แน่ใจนะว่าเขาคิดยังไงเดี๋ยวครูลองตรวจสอบความคิดของเพื่อนเนาะ เพื่อนดึงตอนแรกดึงอะไรออกนะ2กำลัง9 2กำลังออกอันนี้ดึงอะไรออก3 11ตอนนี้เหลือ2ลบ1 3ลบ1กำลัง1นี้ฐานไม่แคร์ลบกันได้ ใช่ไหมฮะนี่เหลือ1หายไปแล้วเหลือ2กำลัง9นี่เหลือ2ก็เหลือ2กำลัง1จบนักเรียนดูมาดูเบรกนี้ของเพื่อนเพื่อนทำต่ออ๋อ1กับตัวนี้เพื่อนรวมกันเป็น10แล้วข้างล่างก็เหลือ10ตัวเองตัดตัวเองได้1ใช่ไหมใช่เปล่านี่ครูทำตามเพื่อนนะแล้วตัวนี้11กับ11 11กับ11ก็ตัดกันได้1แล้วเลข1นี่ฐาน6เขาปรับฐานใช่ไหมลูกปรับฐาน1เป็นฐานอะไรก็ได้ใช่ไหมแต่นี้เราก็คือฐาน6เป็น6กำลัง0ได้ใช่ไหมฐานเท่ากันเลขชี้กำลังย่อมเป็นไงเท่ากันด้วยตรงนี้เอา2ลบทั้งสองข้างใช่ไหมถึงบวกด้วยลบ2ทั้งสองข้างโอเคเอาตบมือให้เพื่อนด้วยครับ นะเพราะนั้นตรงนี้ก็กวาดไปหมดแล้วนะได้เท่านี้โอเคนะ หรือทางซ้ายมือเดี๋ยวดูใหม่ โอเคครับได้ครับมีคนอื่นคิดต่างจากเพื่อนไหม มีเป็น2กำลังอย่างอื่นไหมเช่น2กำลัง11คูณตัวนี้ หรือไม่ดันลงมาอ๋อมันมีวิธีคิดอีกแบบหนึ่งเป็น6กำลัง2แล้วดันลงมาก็ได้นะครับเดี๋ยวจะเสียเวลาเดี๋ยวเอาข้ออื่นต่อนะเพราะฉะนั้น ลองดูซิ ครูไม่ได้มีการเรียงเลยเพราะนั้นตรงนี้ไม่ได้มีการจงใจตรงไหนก็ได้แล้วแต่ตัวของพวกเธอใช่ไหมครูก็จับออกมาชะแวบมา ลองดูตัวนี้นะครับ อุ้ยเดี๋ยวเธอเสียสายตานะจ๊ะครู ตัวนี้ก่อน เชิญครับ ข้อ2ครับ2กำลัง300ลบ4คูณ5กำลัง2แล้วทั้งหมดยกกำลัง5ส่วนด้วย10กำลัง10ลบ2กำลังลบ3ทั้งหมดกำลังลบ5ทั้งหมดกำลัง20ครับ นักเรียนฝึกอันนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวครูจะมีคำถามปลายเปิดนะครับเป็นโจทย์ข้อหนึ่งโจทย์ข้อนี้คิดได้เป็น10แบบแล้วครูอยากให้นักเรียนแสดงวิธีคิดให้มากที่สุดแต่ครูยังไม่เปิดเผยโจทย์นะครับ ใครเสร็จแล้วครับโอเค เนาะ ไหนใครอาสามาทำให้ครูดูหน่อยข้อนี้เดี๋ยวอย่าเพิ่งเช็คก่อน ไหนลองดูซิข้อนี้ลองสลับดูซิ เอ๊ะเธอมีแนวคิดยังไงเนี่ยเปลี่ยนตรงไหนก่อน เปลี่ยนในวงเล็บในวงเล็บนี้วงเล็บนี้เปลี่ยนตรงไหน เปลี่ยนตรงไหนนะเลข ไหนเปลี่ยนเลขไหนเลข4เปลี่ยนเป็นเลขฐานอะไร อ๋อเยี่ยมครับเป็น2กำลัง โอเคครับอ้าวแล้ว2 2กำลัง2คูณ5กำลัง2เอ๊ะ2กับ2เหมือนกันเป็นยังไง ดึงออกข้างนอกใช่ไหมถูกหรือเปล่าที่มันมาจากสูตร a b ทั้งหมดกำลัง n เอา n ตีเข้าไปใช่ไหมและทำนองเดียวกันดึง n ออกได้ตรงนี้ก็จะกลายเป็นตรงนี้ใช่ไหมเอาดึงออกแล้วข้างในเหลืออะไร เหลือ2คูณ5แล้วยกกำลังอะไร10เอาแล้วตรงกันไหมตรงนี้10กำลัง10ตรงกันไหมตรงกันแต่เครื่องหมายตรงข้ามไหม ตรงข้ามเอาต่อแล้วตรงนี้แหละทำไง ยกกำลังซ้อนเอากำลังข้างนอกทำไมกำลังข้างในดีมากครับลบ3คูณลบ5 ได้เท่าไหร่ บวก15คูณ20 เพราะข้อนี้ตอบ2กำลัง300กับลบ2กำลัง300เป็นจำนวนอะไรกัน แล้วทั้งก้อนนี้ยกก้อนตัดกันเลยได้ไหมได้ยกก้อนตัดเลยเพราะมันเป็นจำนวนตรงข้ามตัดกันได้อะไร ข้อนี้ตอบลบ1ครับเยี่ยมมากแล้วตบมือให้ทุกคนครับ Clap for you โอเคลบ1เบอร์อะไรอ่ะ ลบ1เบอร์3ได้2ข้อแล้วใช่ไหมไหนใครเตรียมจะบิงโกบ้างมีบ้างไหม มีแต่ยังไม่รู้ว่าข้อไหนนะเดี๋ยวครู ต่อไปตอนนี้ก็จะรู้แล้วล่ะใครเตรียมบิงโกบ้าง โจทย์อยู่นั่นเนี่ย เฮ้ยเสียงบางคนบอกเฮ้ย พอดีครูจบจุฬาครูเลือกสีชมพูแล้วกัน <laughs> สีไหนก็เหมือนกันสีชมพูหลายอันแต่ครูว่าอันนี้มันสีสวยดีเพราะมันมีสองข้อแดนแดน เชิญครับ เดี๋ยวบางคนบอกครูไม่ทำมาเดี๋ยว อาจารย์ดูอันแรก A เท่ากับ ต้องให้ครูอ่านให้ฟังไหม ต้องควรเพื่อใช้ความรอบคอบ ลบ2กำลังลบ1ลบ2กำลัง2วงเล็บข้างนอกนะคุณหนู ต่อไปอันนี้2กำลังอะไร3แล้ว3ยกกำลังอะไร0ไม่เหมือนกันนะจ๊ะ2ยกกำลัง3 3ยกกำลัง0ไม่ใช่การซ้อนยกเลขชี้กำลังนะคนละเรื่องนะส่วน3กำลัง3เอาข้างล่างลบ3ทั้งหมดกำลังลบ5คูณลบ3กำลัง3คูณ81ยกกำลังลบ2หารด้วย243กำลังลบ2ถามว่ามี A กับ B ถาม A ลบ B นะ The difference of A and B I want you to calculate it. Okay, you must do it by your own. Don't interrupt your friends or copy together. I don't want to get it. ฉันไม่ต้องการให้เห็นการลอกซึ่งกันและกันไม่ต้องการเห็นทำด้วยตัวเองความสามารถของตัวเอง โอเคเอาลงแสดงทำนักเรียนครูจะเอาตัวนี้ไปตรวจนะครับนี่ นะทำแสดงวิธีคิดไหมคุณครูดูซิ นักเรียนถ้าได้นักเรียนได้ฝึกอย่างนี้นะมันจะเป็นการบูรณาการอย่างดียิ่งแล้วเธอจะเป๊ะเลยเนี่ยเรื่องเลขยกกำลังเนี่ยโอ้โหแม่นมากบอกตรงนะถ้าเธอเข้าใจเรื่องเลขยกกำลังไม่ลึกซึ้งพอเธอทำโจทย์ของครูพวกนี้ไม่ได้แม้แต่ข้อเดียว อันนี้ครูต้องไปสอนรุ่นพี่ม.5 เนาะเป็นความ